เพจดังออกมาเปิดภาพแอฟทักษอรทิมพิธาไปทำผมร้านเดียวกันแต่งานนี้ทำชาวเน็ตสงสัยว่าสรุปทั้งคู่ไปวันเดียวกันพร้อมกันหรือแค่เรื่องบังเอิญกันแน่ ขาเผือกขาจิ้นอยู่ไม่ติดอีกแล้วเมื่อล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจดัง เฟซบุ๊ก อีกี้ขยี้ข่าวได้โพสต์ภาพแอฟทักษอรและทิมพิธาที่ทำเอาชาวเน็ตต้องถกกันยกใหญ่เพราะเป็นภาพที่ทั้งคู่ไปทำผมร้านเดียวกันพร้อมแคปชั่นว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีกี้ขยี้ข่าวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อทิมพิธาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่แอฟทักษอรบังเอิญแหละมั้งเขาไปคนละวันนะพวกแกงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันสงสัยว่าแอฟทักษอรและทิมพิธาไปวันเดียวกันจริงๆใช่ไหม เพราะเมื่อโฟกัสไปที่ช่างทำผมจะเห็นว่าดูเหมือนช่างจะใส่ชุดเดียวกันแต่แค่ถ่ายคนละมุมแสงเลยทำให้สีเสื้อเปลี่ยนนิดหน่อยบ้างก็มองว่าอาจจะไปกันคนละวันแต่ตอนนี้จะวันเดียวกันหรือคนละวันเหล่าบรรดาขาจิ้นต่างก็ฟินจิกหมอนกันไปหมดแล้ว